เนี่ย เอ๊ะ อ้าปากสง่าสง่าแล้วแต่อีตนผู้ดี อ้าปาก อุ้ย หะดี มัน โอ้ย มันพ่อแม่ แม่มันพ่อสิเอาไปแล้วซ้ำเนาะ มันสิแข็งพอแฮง เบิ่งสิ เฮ็ดได้จังมาเห็น อู้ย เจ็บกะเจ็บที่ห้างน้อยๆ เฮ้ย เบิดสามตัวอยู่ได อุ้ย ขี้ปอดออกอีกแล้ว อ้า ขี้ใหญ่ก็ใหญ่ ไปอีกแล้วเหมียว
มันยานบ่ มันละขี้แตก
ขี้แปดออกตัวละก็ได้ นี่ตัวนี้เมียบลงเลย ป๊าด ตัวใหญ่ของใหญ่ เฮ้ย นี่ห้างน้อยๆ มันคือใหญ่ไวแท้วะ
คือตัวน้อย
มันอยากกิน อุ้ยล่ะ พ่อแม่มึงให้ ไปไว้ก่อนกัน ว่าเอาดอกเบิ่งซื่อๆ อยู่นำห้าง แบ่งจักหน่อยก่อน แม่มันก็เข้ามาเมียบบ่ได้แล้วเนาะ นี่ล่ะ โอ้ย อ้าปากอยาก แม่บ่มีแนวมาให้กินเลยนี่เนาะ อุ้ย อ้าปากอยาก ตัวอยู่ใต้ตี้มันสิตาย ลงมาคือเอาหัวขึ้นมาค่ะแม่ เอาหัวขึ้นมา มุบลงไปเจ๊กเลย มันสิตายนะ มุบลงไปเจ๊กหลาย เอา คือบ่ปากบ่ติง เอา
มันแม่นตายแล้วบ่
อ้าปาก อ้าปากอยาก แม่มาก็เอามาให้แหละ เออ คันมีแนวมาให้มันกินมันก็ไคแล้วบ่ เอ้า พอบาดมันสิสิกลงเอง